ระวัง ระวัง ปาด มันแจ๊ด <laughs> ปานนั้นวะเฮ้ย น้ำแหม โอ้ มื่น โอ้ย เห็นอยู่บ่หั่นน่ะ เฮ้ย ล้ม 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 โอ้ย โอ้ย เอ้ย มื่น หิน โอ้ ล้ม ล้ม อึบ อ้าว ปาด น้ำไหลแฮงปานนี้วะ น้ำสนุกครับ โอ้ ไหลแฮงคัก มาหยังครับ มายามมองครับ มายามตรงครับ สะดอกพูด มันสิยามได้ยอพู้น มันเคิ่งคอหมู่ผมอยู่พู้น โอ้ เฮ็ดไว้ที่มันติดอยู่อันนี้ครับ
เป็นสะพานนะ
อ๋อ มันคือเป็นตาแฮงแท้กันเนาะ ไหลชาดชาดรถเลย ติดซุมื้อเลยบ่นี่ครับ อ๋อ นึกว่าติดทุกมื้อเลย อู้ น้ำโคตรแฮงอะ ฝั่งนี้เด้ ฝั่งนี้น้ำไหลเข้า โอ้ เสียว <laughs> เสียว เสียว ได้อยู่หวะ ได้อยู่หวะ
ยังไม่ได้
โอ้ย ยามได้จังได๋อะ กูเห็นเพียงคอพุ้น
มันเลยปวด
เย็ดเข้
เพียแต่ก่อนมันส่ำนี้นึง
น้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้น เพียงคอนึงเลย กลับปะบัดทีนี้เฮา